พี่น้องที่รักครับ ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนในเวลานี้ พระคำของพระเจ้าจากพระธรรมมัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้ให้คำสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า อย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในโลก ที่อาจเป็นสนิมและที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวพวกท่านเองไว้ในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลง จะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยทะลวงลักเอาไปได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของพวกท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย พี่น้องที่รักครับ ทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนในเวลานี้ อยู่ในตลาดหุ้น อยู่ในกองทุนรวม อยู่ในคริปโตเคอเรนซี หรืออยู่ในพันธกิจของพระเจ้า เราอาจจะเคยอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้มาแล้วนะครับ แต่นี่เป็นคำถามชวนคิดชวนให้เราได้ตรึกตรองว่าเรากำลังใช้สมบัติเงินทองของเราไปกับสิ่งใด หรือเราเก็บไว้ที่ใด จะดีกว่าไหมถ้าเราได้แบ่งส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดมาลงทุนในแผ่นดินของพระเจ้า ลงทุนในพันธกิจของพระเจ้า มีส่วนร่วมกับการประกาศงานมิชชันนารี งานรับใช้ด้านอื่นๆนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้เงินหรือทุนทรัพย์นั้นนะครับ พี่น้องที่รักครับ ท่านจะค้นพบสันติสุขหรือความสุขอีกแบบหนึ่งได้ เมื่อเราได้ใช้ทุนทรัพย์ของเราเงินของเราทรัพย์สมบัติของเรานั้นไปกับพันธกิจของพระเจ้านะครับ นี่เป็นวิธีสะสมทรัพย์สมบัติของเราไว้ในสวรรค์นะครับ นั่นก็คือการได้มีส่วนในงานของพระเจ้าในแผ่นดินของพระเจ้า ในงานพันธกิจ ในงานประกาศหรืองานมิชชันนารี ในพันธกิจต่างๆนะครับ ในคริสตจักร ขอพระเจ้าได้โปรดอุปพรนะครับ ให้เราได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่เราทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับ และรับพระพรอยู่ตลอดเวลาก็คือการมีส่วนในการคืนสิบลดแด่พระเจ้าใช่ไหมครับ สิบลดก็คือสิบชักหนึ่งนะจากรายได้ของเรานะครับ ถวายแด่พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อนะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้ต้องการเงินของเรานะครับ แต่พระเจ้าต้องการหัวใจที่จงรักภักดีที่สัตย์ซื่อของเรา เราทำไม่ใช่เพราะถูกบังคับใช่ไหมครับ แต่เราทำเพราะเราอยากตอบแทนความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา และนั่นก็คืออยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าในพระธรรมมาลาคีบทที่สามข้อที่สิบด้วยนะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนมาคิดตรึกตรองดูว่าทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ใดนะครับ มันอยู่ในพันธกิจของพระเจ้าบ้างหรือไม่ ถ้ายังวันนี้พี่น้องครับเรามองหาสักพันธกิจนะครับแล้วก็ แบ่งปันแบ่งส่วนนั้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกำลังของเรานะครับแบ่งให้ พันธกิจของพระเจ้ามีคนหนึ่งนะครับเคยหนุนใจผมว่า ให้ฝึกลงทุนในคนของพระเจ้าฝึกลงทุนในแผ่นดินของพระเจ้านะครับแล้วเราจะเห็นสันติสุขเราจะมีความสุขในอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่คนอื่นหรืองานอื่นใดนั้นให้เราไม่ได้นะครับ เมื่อเราได้มีส่วนมากขึ้นในพันธกิจของพระเจ้าเราจะพยายามที่จะหาเวลาหรือโอกาสเข้าไปมีส่วนมากขึ้นมากขึ้นนะครับและนั่นจะบ่งบอกได้ว่าชีวิตเราเกิดผลในงานของพระเจ้าในแผ่นดินของพระเจ้าแล้วนะครับดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับตรึกตรองนึกดูนะครับว่าเวลานี้ ทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ใด นะครับทรัพย์สมบัติของเราอยู่ที่ใด ถ้าทรัพย์สมบัติของเราอยู่ในพันธกิจอยู่ในงานพันธกิจของพระเจ้า ใจของเราก็อยู่ที่นั่นแล้วขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านขอบคุณที่รับชมเพื่อนพันธกิจเคียงข้างทุกพันธกิจขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ